เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมในช่อง Crypto Moon นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงโปรเจกต์ Moonbeam นะครับ Moonbeam เป็นโปรเจกต์ parachain ประเภท multichain ที่ทำงานอยู่บนเครือข่าย Polkadot ซึ่ง Moonbeam สามารถทำงานร่วมกันได้กับ Ethereum ทำให้นักพัฒนานำแอปพลิเคชันต่างๆ ที่พัฒนาบน Ethereum เข้ามาใช้งานบน Moonbeam ได้ และแพลตฟอร์ม Moonbeam ยังคงขยายฟีเจอร์พื้นฐานของ Ethereum เพิ่มอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการปรับขนาด Security On-Chain Governance Staking และ Cross-Chain สำหรับการ Cross-Chain Integration เป็นการ Cross-Chain ระหว่าง Smart Contract ของ Ethereum เข้ากับเชนอื่น ๆ ภายในระบบนิเวศของ Polkadot เพื่อให้นักพัฒนาสามารถเคลื่อนย้ายปริมาณงานที่แออัดมายัง Moonbeam และขยายขอบเขตการเข้าถึงแอปพลิเคชันของตนไปยังกลุ่มผู้ใช้งาน และสินทรัพย์ใหม่บนเชนอื่น ๆ ได้นะครับ ในส่วนของ Future Moonbeam Network เป็นโครงสร้างเครือข่ายถูกออกแบบมาให้มีลักษณะที่สามารถเข้ากันได้กับ Ethereum โดย Moonbeam ใช้กลไกในรูปแบบ Proof of Stake จึงทำให้นักพัฒนาสามารถทดสอบระบบและบริหารจัดการ Smart Contract ที่สามารถเข้ากันได้กับเครื่องมือของ Ethereum และนักพัฒนาสามารถย้าย DApp จาก Ethereum มายัง Moonbeam ได้อย่างสะดวก โดยแทบไม่ต้องปรับแก้อะไรเลย นอกจากนี้ Moonbeam ยังสามารถรองรับ Smart Contract ที่เป็นภาษา Solidity เครื่องมือพัฒนาต่างๆ เช่น MetaMask และรองรับโทเค็นที่เป็นเชน Ethereum ได้อีกด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ Cross Chain เป็นฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกแก่เหล่านักพัฒนาที่สามารถทำธุรกรรมเคลื่อนย้ายข้อมูลและทรัพย์สินข้ามเชน โดยใช้ Smart Contract ผสมผสานเข้ากับเชนอื่น ๆ โดยระบบนิเวศของ Polkadot นอกจากนี้ระบบนิเวศ Moonbeam มีฟีเจอร์ Cross Chain จึงทำให้สามารถขยายระบบนิเวศและถูกนำไปใช้ต่อยอดในด้านต่างๆ เช่น กลุ่ม DeFi DApp NFT เป็นต้นนะครับ ถ้าหากผู้ใช้งานต้องการทำธุรกรรมโอนโทเค็นข้ามเชนมายังเชน Moonbeam ทาง Moonbeam ก็จะสร้างสะพานในรูปแบบ Parachain ในการเชื่อมต่อสำหรับการเคลื่อนย้ายโทเค็นดังกล่าวนะครับสำหรับฟีเจอร์นี้ก็ดีมากเลยครับ นอกจากนี้ Moonbeam ยังเป็น parachain ของ Polkadot และมีการใช้งาน 2 layer ในการทำธุรกรรมโดย layer ที่ 1 ประกอบไปด้วย Parachain Staking Filter ซึ่งเป็นการคัดกรองของนักขุดที่ถูกเรียกว่า Collation ท่ามกลางนักขุดทั้งหมดเกณฑ์ที่ใช้ในการคัดเลือกคืออันดับการ Staking ของโทเค็นส่วน layer ที่ 2 เป็นการเพิ่มอีกฟิลเตอร์หนึ่งซึ่งเป็นการจำกัดจำนวนของนักขุดให้แคบลง โดยแบ่งเป็นเขตย่อยแต่ละสล็อตนะครับเอาละครับเราก็ฟังรายละเอียดโปรเจกต์ Moonbeam ก็มีประมาณนี้ครับ ในส่วนต่อไปก็จะพูดถึงเหรียญของ Moonbeam นะครับ นั่นก็คือ Glimmer Token นะครับ หรือชื่อย่อคือ GLMR นะครับ Glimmer เป็นโทเค็นประเภท Utility และ Governance Token ซึ่งถูกเรียกใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้นะครับ Transaction Fee ผู้ใช้งานจะต้องใช้เหรียญ Glimmer ในการชำระค่าธรรมเนียมธุรกรรม และการดำเนินงาน Smart Contract 2 นะครับ Staking ผู้ใช้งานสามารถ Stake Token Glimmer เพื่อเป็นนักขุดในการมีส่วนร่วมบนเครือข่ายพร้อมกับรับเหรียญ Glimmer นะครับ 3 นะครับ Governance นะครับผู้ถือ Glimmer จะมีสิทธิ์เข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตเรื่องต่างๆ บนเครือข่ายนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากโปรเจกต์ Moonbeam บ้างนะครับสำหรับโปรเจกต์ Moonbeam ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโปรเจกต์นี้นะครับ คือผู้ใช้งานหรือนักพัฒนาทีมโปรเจกต์นักขุดคอลเลกชันและผู้ที่ใช้งานร่วมโหวตโปรเจกต์ Moonbeam ในรอบการประมูลมีรายละเอียดดังนี้ครับ 1นะครับผู้ใช้งานหรือนักพัฒนา ผู้ใช้งานสามารถทำธุรกรรมต่างๆ แบบข้ามเชน และสามารถสร้าง DApp บนเครือข่าย โดยมีเครื่องมือ programming คล้ายกับ Ethereum โดยแทบไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย ทีมโปรเจกต์ Moonbeam หลังจากที่สามารถชนะการประมูล Polkadot Crowdloan ทำให้สามารถถูกดำเนินพัฒนาเครือข่ายบน Polkadot ได้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับโปรเจกต์ Moonbeam ถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็น parachain ที่มีฟีเจอร์ลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาจะมีฟีเจอร์ cross chain นะครับที่ผู้ใช้งานสามารถทำธุรกรรมข้ามเชนกับเชนอื่นๆได้ โดยที่โปรเจกต์บล็อกเชนส่วนใหญ่ยังไม่มีฟีเจอร์ cross chain นะครับ ในรูปแบบนี้ยังสร้างระบบนิเวศที่สามารถทำงานเข้ากันได้กับ Ethereum Blockchain อีกทั้งเครือข่ายของ Moonbeam ยังมีคุณสมบัติแบบกระจายอำนาจ Decentralized ในรูปแบบเดียวกับ Relay Chain ใน Polkadot ไปยัง Parachain และทาง Moonbeam ยังคงพัฒนาระบบเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพไปเรื่อยๆ ครับผม ก็สำหรับ Moonbeam สามารถซื้อได้ที่ไหนนะครับ Moonbeam สามารถซื้อได้ที่ Binance Gate.io KuCoin Coinbase MEXC และกระดานไทยของเรานะครับ ก็คือ Zipmex นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ของ Moonbeam นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเหรียญนี้อาจจะพาเพื่อนๆ moon ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ